สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทอดพระเนตรส่วนจัดแสดงนิทรรศการกรมพระยาดำรงราชานุภาพและจอร์จเซเดสณสำนักฝรั่งเศสแห่งปลายบุรพาทิตกรุงปารีสสาธารณรัฐฝรั่งเศส
วันที่ 15 พฤษภาคม พุทธศักราช 2567 เวลา 13 นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่น ของสาธารณรัฐฝรั่งเศส ซึ่งช้ากว่าประเทศไทย 5 ชั่วโมง สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปวิหารแซงซุนพรีส เป็นหนึ่งในวิหารคาทอลิกที่มีประวัติยาวนานที่สุดของกรุงปารีส แม้ว่าจะไม่มีบันทึกที่แน่ชัด เนื่องจากการเก็บประวัติที่สับสน ระหว่างแซงซุนพรีสกับแซงแชแมงเดเพร แต่นักประวัติศาสตร์และโบราณคดีต่างลงความเห็นว่า พื้นที่แห่งนี้มีวัดคริสต์ตั้งอยู่ตั้งแต่ปีค.ศ. 1180 เมื่อมีการขยายตัวของประชากรในกรุงปารีสทำให้ต้องรื้อถอนวัดแห่งเดิมลงในช่วงกลางคริสตศตวรรษที่ 17 เพื่อสร้างวิหารดังที่เห็นในปัจจุบัน สมเด็จพระราชินีนาถอาณาแห่งออสเตรีย พระชนนีของพระเจ้าหลุยที่ 14 ในฐานะผู้สำเร็จราชการ เสด็จมาเป็นประธานในพิธีวางศิลาฤกษ์ในเดือนกุมภาพันธ์ปี 2189 ปัจจุบันวิหารแซงซุนพรีสเป็นหนึ่งในวิหารที่ใหญ่อันดับ2ของกรุงปารีส มีลักษณะเด่นที่หอคอยทั้งสองด้านไม่สมมาตรกัน เนื่องจากวิหารนี้ใช้เวลาก่อสร้างกว่า 100 ปี ใช้สถาปนิกรับผิดชอบการก่อสร้างถึง 3 คน ทุกคนต่างมีความเห็นเชิงสถาปัตยกรรมไม่ตรงกัน ภายในวิหารมีพื้นที่สำหรับสักการะพระแม่มารี ประกอบด้วยเสาหินอ่อนและโดมในสถาปัตยกรรมแบบร็อกโคโค ซึ่งตัดกับสถาปัตยกรรมส่วนอื่นๆของวิหาร มีจิตรกรรมฝาผนังของศิลปินอูแจนเดลาคัว และออร์แกนขนาดใหญ่ของกาวาเย่โก เวลา 14:10 น.เสด็จพระราชดำเนินไปสำนักฝรั่งเศสแห่งปลายบุรพาทิตทอดพระเนตรส่วนจัดแสดงนิทรรศการกรมพระยาดำรงราชานุภาพและจอร์จเซเดสประกอบด้วยภาพถ่ายและสิ่งของส่วนตัวของนายจอร์จเซเดสเช่นเครื่องอิสริยาภรณ์เหรียญจดหมายเหตุสมุดจดบันทึกการเดินทางบัตรเชิญร่วมงานประชุมวิชาการของสมาคมฝรั่งเศสณกรุงเทพมหานครเมื่อปี 2460 บันทึกเกี่ยวกับราชอาณาจักรสยามผลงานวิชาการของนายจอร์จเซเดสเกี่ยวกับสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ หนังสือทศาวตารหรือนารายณ์สิบปาง หนังสือพระราชประวัติและสาเหตุการสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว หนังสือกฎหมายลิลิตประวัติหอพระสมุดวชิรญาณพระนิพนธ์ของสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ ประวัติการรำท้องถิ่นไทยพระนิพนธ์ของสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพร่วมกับนักประวัติศาสตร์อื่นๆตำนานพุทธเจดีย์สยามพระนิพนธ์ของสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ นิราศนครวัดพระนิพนธ์ของสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ ระเบียนสิ่งของในพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครและลายสือไทย นิทรรศการกรมพระยาดำรงราชานุภาพและจอร์จเซเดสแสดงให้เห็นว่าจอร์จเซเดสเป็นชาวต่างชาติที่เข้ามารับราชการในประเทศไทยได้สร้างประโยชน์และความเจริญรุ่งเรืองแก่ประเทศไทยมาจนถึงทุกวันนี้โดยเฉพาะความสามารถด้านวิชาการในการอ่านการแปลจารึกอักษรและภาษาโบราณต่างๆช่วยสานต่อการศึกษาทางโบราณคดีของไทยที่ยังไม่กระจ่างชัด นอกจากนี้จอร์จเซเดสยังมีบทบาทสำคัญในการพัฒนาระบบการจัดหนังสือของหอพระสมุดวชิรญาณหรือหอสมุดแห่งชาติในปัจจุบันให้ทันสมัยและครอบคลุมทุกสาขาวิชาเช่นเดียวกับหอสมุดในอารยประเทศ จนได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว วันที่ 16 พฤษภาคม พุทธศักราช 2567 เวลา 13 นาฬิกา สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปท่าอากาศยานชาลส์เดอโกล กรุงปารีส เอกอัครราชทูตณกรุงปารีสและภริยา พร้อมด้วยข้าราชการสถานเอกอัครราชทูตณกรุงปารีส เฝ้าทูลละอองพระบาทส่งเสด็จ เพื่อประทับเครื่องบินของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน เที่ยวบินที่ TG 931 เสด็จพระราชดำเนินกลับประเทศไทย วันที่ 17 พฤษภาคม พุทธศักราช 2567 เวลา 5:55 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินถึงห้องรับรองพิเศษ ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ จังหวัดสมุทรปราการ มีรัฐมนตรี ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ฝ่ายต่างๆ ทั้งทหาร ตำรวจ อัยการ แม่บ้านเหล่าทัพ แม่บ้านตำรวจ ผู้แทนสภากาชาดไทย และผู้แทนโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า เฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ การเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐฝรั่งเศสในครั้งนี้ทำให้เห็นถึงความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างไทยและฝรั่งเศสที่มีมายาวนานตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพทรงมีความสัมพันธ์ที่ดีกับพระราชวงศ์และข้าราชการของฝรั่งเศส ที่สำคัญการจดบันทึกของพระองค์ที่ให้รายละเอียดแตกต่างจากบันทึกฉบับอื่นประกอบกับทรงพระปรีชาทางด้านอักษรศาสตร์ทำให้ประวัติศาสตร์ในช่วงนั้นมีความชัดเจนคนรุ่นหลังสามารถนำไปเป็นข้อมูลในการศึกษาเรื่องราวในอดีตได้อย่างถูกต้อง ขณะที่จอร์จเซเดสเป็นชาวต่างชาติที่มารับราชการในประเทศไทยได้สร้างประโยชน์และความเจริญรุ่งเรืองแก่ประเทศไทยมาจนถึงทุกวันนี้ โดยเฉพาะการพัฒนาระบบการจัดหนังสือของหอพระสมุดวชิรญาณหรือหอสมุดแห่งชาติในปัจจุบันให้ทันสมัยและครอบคลุมทุกสาขาวิชาเช่นเดียวกับหอสมุดในอารยประเทศ โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเปิดงานออกร้านคณะภริยาทูตครั้งที่ 57 เวลา 9:18 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีอุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทยเสด็จพระราชดำเนินไปชั้น 5 ศูนย์การค้าสยามพารากอนทรงเปิดงานออกร้านคณะภริยาทูตครั้งที่ 57 สภากาชาดไทยร่วมกับคณะภริยาทูตประจำประเทศไทยจัดขึ้นระหว่างวันนี้ถึง 19 พฤษภาคม 2567 ภายใต้แนวคิดช็อปสนุกสุขใจได้กุศล Shop for Cause และบนแพลตฟอร์มออนไลน์ www.iredcross.org เพื่อนำเงินรายได้โดยเสด็จพระราชกุศลบำรุงสภากาชาดไทย มีสถานทูตและสถานกงสุลจากประเทศต่างๆร่วมออกร้าน 57 ประเทศซึ่งออสเตรียและซาอุดีอาระเบียเข้าร่วมออกร้านเป็นปีแรก ส่วนใหญ่เป็นผลิตภัณฑ์พื้นเมืองและสินค้ายอดนิยมของแต่ละประเทศเช่นวัตถุดิบปรุงอาหารจากอิตาลีชีสจากฝรั่งเศสปลาแซลมอนจากนอร์เวย์เมล็ดกาแฟชาจากบราซิลแคนาดาเยอรมันเคนยาและชิลีช็อกโกแลตเบลเยียมและสวิตเซอร์แลนด์สินค้ายอดนิยมจากสหรัฐอเมริกาบัลแกเรียสเปนมองโกเลียสาธารณรัฐเช็กและจีนเป็นต้น รวมทั้งสินค้าจากร้านโครงการส่วนพระองค์อาทิมูลนิธิสมเด็จพระพันวษาอัยยิกาเจ้าร้านอุปนายิกามูลนิธิสายใจไทยมูลนิธิแม่ฟ้าหลวงร้านภูฟ้ามูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและร้านพัดพัดมูลนิธิชัยพัฒนา นอกจากนี้ยังมีการจำหน่ายสลากคณะภริยาทูตและร่วมทำบุญลุ้นรับของรางวัล สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพรองศาสตราจารย์สุภรัตน์เลิศพานิชกุล เวลา 17:44 นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปศาลา10วัดมกุฏกษัตริยารามเขตพระนคร ในการพระราชทานน้ำหลวงอาบศพรองศาสตราจารย์สุภรัตน์เลิศพานิชกุลซึ่งถึงแก่อนิจกรรมจากอาการกรวยไตอักเสบเมื่อวันที่ 14 พฤษภาคม 2567 สิริอายุได้ 71 ปี รองศาสตราจารย์สุภรัตน์เลิศพานิชกุลเกิดวันที่ 8 เมษายน 2496 เป็นบุตรของนายลิ่งตันเชียงและนางเงินเฮียบ จบชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายที่โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาระดับปริญญาตรีและปริญญาโทที่คณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย รองศาสตราจารย์สุภรัตน์เป็นผู้มีความรู้ดียิ่งด้านวิชาประวัติศาสตร์ไทยและเอเชียตะวันออกรับราชการเป็นอาจารย์ที่สาขาวิชาศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชเมื่อปี 2525 และเกษียณอายุราชการในปี 2556 ระหว่างทำงานที่มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชได้เป็นบรรณาธิการและผู้เขียนเอกสารการสอนชุดวิชาต่างๆหลายชุด และมีโอกาสได้เรียนร่วมชั้นเรียนเดียวกับสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีที่คณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เมื่อสำเร็จการศึกษาแล้วได้ทำงานด้านหนังสือถวายสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเป็นผู้รวบรวมหนังสือเรียงร้อยบรรณรัตน์บรรณานุกรมและดัชนีพระราชนิพนธ์ในสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีหนังสือมณีพลอยร้อยแสงรวมพระราชนิพนธ์ร้อยแก้วร้อยกรองในสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี และเขียนหนังสือเทพรัตน์บรรณศิลป์พระอัจฉริยภาพด้านการประพันธ์ในสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี รองศาสตราจารย์สุภรัตน์ได้เขียนหนังสือวิชาการและสารคดีที่ให้ความรู้แก่คนทั่วไปหลายเล่มเช่นพระมามาลายโศกล่าเหลือสุขพระราชประวัติและพระราชกรณียกิจในสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี หนังสือสารคดีดังสายทานศรีนครินทร์แห่งแผ่นดินและศรีนครินทร์ผัดไทยสยามพระราชประวัติและพระราชกรณียกิจในสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีเผยแพร่แก่เยาวชนและประชาชนทั่วไป หนังสือเยรากีเหยี่ยวนกเขาประวัติของเจ้าพระยาวิเชยนหรือคอนสแตนตินฟอลคอน ด้านประวัติศาสตร์สังคมและเศรษฐกิจไทยเขียนเรื่องอยู่อย่างไพร่ระบบพื้นฐานในสังคมไทยสมัยจารีตและหาอยู่หากินเพื่อค้าเพื่อขายเศรษฐกิจไทยรัตนโกสินทร์ตอนต้น รองศาสตราจารย์สุภรัตน์เป็นผู้มีความวิริยะอุตสาหะซื่อสัตย์สุจริตยึดมั่นในความกตัญญูกตเวทีมีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เป็นแบบอย่างที่ดีแก่บุคคลที่ได้รู้จักและพบเห็นเสมอ สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงมีพระปณิธานมุ่งมั่นในการสานต่อความร่วมมือกับสถาบันชั้นนำของสาธารณรัฐประชาชนจีนนำไปสู่ความสำเร็จสร้างความมั่นคงทางยาให้แก่ประชาชนและประเทศไทยโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
วันที่ 16 พฤษภาคม พุทธศักราช 2567 เวลา 14:30 น.ตามเวลาท้องถิ่นของสาธารณรัฐประชาชนจีน ซึ่งเร็วกว่าประเทศไทย 1 ชั่วโมง ศาสตราจารย์ดร.สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เสด็จไปยังสถาบันวิจัยยาเซี่ยงไฮ้ภายใต้สถาบันบัณฑิตวิทยาศาสตร์จีนณนครเซี่ยงไฮ้สาธารณรัฐประชาชนจีน โดยมีศาสตราจารย์เฉินไขเซียน นักวิชาการเกียรติคุณ และผู้บริหารระดับสูงของสถาบันวิจัยยาเซี่ยงไฮ้เฝ้ารับเสด็จ โอกาสนี้ได้พระราชทานพระวโรกาสให้ศาสตราจารย์เหยหยาง บรรยายและนำชมห้องแสดงนิทรรศการเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของสถาบันวิจัยยาเซี่ยงไฮ้ซึ่งได้เริ่มก่อตั้งครั้งแรกณกรุงปักกิ่ง เมื่อปีพุทธศักราช 2475 และย้ายมาณนครเซี่ยงไฮ้ในปีพุทธศักราช 2476 โดยศาสตราจารย์เจ้าเฉินกู้ และเปลี่ยนชื่อเป็นสถาบันวิจัยยาเซี่ยงไฮ้ ทั้งนี้สถาบันวิจัยยาเซี่ยงไฮ้ได้ค้นพบยาชนิดใหม่กว่า 100 ชนิด โดยมียาประเภทใหม่ๆที่มีชื่อเสียงอาทิ ยาอาทีมีเทอร์เพื่อใช้รักษาโรคมาเลเรีย และยาฮูเบอร์ซีนเอรักษาโรคอัลไซเมอร์ รวมถึงยา GV971 เป็นยารักษาโรคอัลไซเมอร์ชนิดแรกในรอบ 17 ปี ซึ่งศาสตราจารย์ดร.สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ทรงสนพระทัยในการที่จะนำหลักการและแนวคิดด้านการพัฒนายารักษาโรค จากงานวิจัยพื้นฐานเพื่อนำไปใช้ได้จริงสู่ประชาชน และเป็นไปตามพันธกิจของสถาบันวิจัยยาเซี่ยงไฮ้ที่ว่า แสวงหายาชนิดใหม่เพื่อบรรเทาความเจ็บป่วยแก่ประชาชน จากนั้นเสด็จไปยังห้องประชุมอี้เซิง โดยมีศาสตราจารย์เฉินไขเซียน นักวิชาการเกียรติคุณ กล่าวถวายการต้อนรับ ศาสตราจารย์เจียงเปียว หัวหน้านักวิทยาศาสตร์สำนักงานนวัตกรรม และความร่วมมือกรุงเทพมหานคร สถาบันบัณฑิตวิทยาศาสตร์จีน กล่าวถวายรายงานกิจกรรมความร่วมมือกับหลายประเทศ ซึ่งก็รวมถึงประเทศไทยด้วยศาสตราจารย์เย่หยางได้กราบทูลเกี่ยวกับความเป็นมาและภาพรวมของสถาบันวิจัยยาเซี่ยงไฮ้ชื่นชมในพระกรณียกิจและสำนึกในพระกรุณาธิคุณที่เสด็จเยือนสถาบันวิจัยยาเซี่ยงไฮ้เป็นครั้งที่ 3 โดยครั้งที่ 1 ในปี 2546 ทรงลงพระนามในข้อตกลงความร่วมมือในด้านการศึกษาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีในฐานะองค์ประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ และครั้งที่2ในปี 2557 เสด็จมาทรงบรรยายงานวิจัยด้านสารผลิตภัณฑ์ธรรมชาติได้เป็นแรงบันดาลใจให้คณาจารย์และนักวิจัยของสถาบันวิจัยยาเซี่ยงไฮ้เป็นอย่างมาก ปัจจุบันสถาบันวิจัยยาเซี่ยงไฮ้เป็นสถาบันการศึกษาและวิจัยยาชั้นนำระดับโลกและมีความร่วมมือกับสถาบันการศึกษาและบริษัทยาชั้นนำทั่วโลกซึ่งก็รวมถึงประเทศไทยด้วย จากนั้นคณาจารย์และนักวิจัยของสถาบันวิจัยยาเซี่ยงไฮ้ได้ขึ้นกล่าวถวายรายงานการดำเนินงานในด้านต่างๆเช่น งานวิจัยด้านการพัฒนายารักษาโรคที่เน้นการใช้เคมีคำนวณควบคู่กับการทดลองในห้องปฏิบัติการโดยนำไปสู่การค้นพบยาชนิดใหม่หลายชนิดและได้กล่าวถึงการศึกษาที่นำยาในปัจจุบันไปใช้รักษาโรคใหม่โดยเฉพาะโรคอุบัติใหม่เช่นโรคโควิด
Fundamental research, we had
-19 เป็นต้นและงานวิจัยด้านเคมีทางยาโดยเฉพาะการปรับเปลี่ยนโครงสร้างทางเคมีของสารต้นแบบให้มีคุณสมบัติทางยาที่ดีขึ้นโดยยกตัวอย่างยาสำคัญบางชนิดเช่นยารักษาโรคโควิด -19 เป็นต้น ซึ่งการถวายรายงานในครั้งนี้ทำให้ศาสตราจารย์ดร.สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัตวรขัตติยราชนารี
January 29 of 2023,
ทรงรับทราบถึงแนวทางการพัฒนายาที่มีประสิทธิภาพซึ่งจะเป็นประโยชน์
and they are
ในการเสริมสร้างศักยภาพของงานวิจัยทางด้านเคมีของสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ยิ่งขึ้นในการนี้ศาสตราจารย์ดร.สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัตวรขัตติยราชนารีทรงเปิดโอกาสให้นักวิจัยของสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ได้ซักถามข้อสงสัยเกี่ยวกับกระบวนการวิจัยและการผลิตยารักษาโรคที่ได้จากการสังเคราะห์ทางเคมีและจากสารผลิตภัณฑ์ธรรมชาติซึ่งรวมถึงแนวคิดการใช้ประโยชน์ของยาที่มีอยู่ในปัจจุบันให้ครอบคลุมในการรักษาโรคอื่นๆได้มากยิ่งขึ้น
focusing on two different. Only with pharmaceutical companies, with research institute.
โดยเฉพาะโรคอุบัติใหม่เช่นโรคโควิด
So we are also wishing
-19 รวมถึงการควบคุมมาตรฐานสารออกฤทธิ์ทางยาของยาที่ผลิตจากพืชสมุนไพร
that we
เพื่อแสดงความสำนึกในพระกรุณาธิคุณศาสตราจารย์ติ่งเจี้ยนนักวิชาการเกียรติคุณสถาบันวิจัยยาเซี่ยงไฮ้ได้ทูลเกล้าถวายของที่ระลึกเป็นบันทึกเรื่องราวการเสด็จทรงงานณสถาบันวิจัยยาเซี่ยงไฮ้ ในการนี้ศาสตราจารย์ดร.สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัตวรขัตติยราชนารี ได้พระราชทานของที่ระลึกพร้อมมีพระปฏิสันถานอย่างเป็นกันเองเชิญคณาจารย์และคณะวิจัยของสถาบันวิจัยยาเซี่ยงไฮ้ให้เข้าร่วมในงานประชุมวิชาการนานาชาติเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ครั้งที่ 9 ในวันที่ 15-18 ธันวาคม พุทธศักราช 2567 ได้สร้างความปลื้มปิติและพร้อมที่จะร่วมงานประชุมวิชาการนานาชาติเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ครั้งที่ 9 ตามพระประสงค์ ด้วยประจักษ์ถึงพระกรุณาธิคุณที่ทรงมีพระวิริยะอุตสาหะทรงงานด้านการแพทย์และสาธารณสุขทรงเป็นองค์ผู้นำสู่ความสำเร็จสร้างความมั่นคงทางยาเพื่อประชาชนชาวไทยและประเทศไทยอย่างยั่งยืน โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงานจากนครเซี่ยงไฮ้สาธารณรัฐประชาชนจีน
วันนี้พลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรีเป็นประธานในพิธีมอบความช่วยเหลือพระราชทานในโครงการสืบสานพระราชปณิธานแก่ราษฎรจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ที่โรงเรียนอานันท์อำเภอหัวหิน ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้คณะองคมนตรีดำเนินโครงการสืบสานพระราชปณิธานเพื่อสืบสานรักษาและต่อยอดพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในการให้ความช่วยเหลือแก่ราษฎรในพื้นที่ห่างไกลทุรกันดารพร้อมกับรับทราบปัญหาความเดือดร้อนเพื่อนำไปสู่การแก้ไขและพัฒนาให้ราษฎรมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น กับเชิญพระราชกระแสความห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปกล่าวให้ราษฎรได้รับทราบ โอกาสนี้ได้เชิญสิ่งของพระราชทานที่จำเป็นไปมอบให้กับราษฎรในพื้นที่โดยร่วมกับหน่วยงานภาครัฐมูลนิธิและองค์กรที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้คณะองคมนตรีกำกับดูแลในการให้ความช่วยเหลือราษฎรในด้านต่างๆเพื่อสร้างขวัญกำลังใจความเป็นอยู่ที่ดีและก่อให้เกิดประโยชน์สุขแก่ราษฎรสืบไปยังความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น วันนี้พลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์องคมนตรีเป็นประธานในงานครบรอบ 60 ปีรัฐพิธีเปิดเขื่อนภูมิพลที่เขื่อนภูมิพลจังหวัดตากเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระปรมาภิไธยชื่อเขื่อนว่าเขื่อนภูมิพลเมื่อปี 2500 และเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงประกอบพิธีเปิดเขื่อนและทรงกดปุ่มขนานเครื่องกำเนิดไฟฟ้าเครื่องที่ 1 เข้าสู่ระบบเมื่อวันที่ 17 พฤษภาคม 2507 นับเป็นเขื่อนอเนกประสงค์แห่งแรกของประเทศไทย โอกาสนี้องคมนตรีได้ร่วมตักบาตรพระสงฆ์และทอดผ้าป่ามหากุศลเพื่อการศึกษานักเรียนทุนมูลนิธิเขื่อนยันฮีจำนวน 236 ทุน องคมนตรีได้เปิดอาคารและนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติภายใต้แนวคิดมหานาทีนวมินทร์สายน้ำเพื่อแผ่นดินสื่อถึงสายน้ำอันยิ่งใหญ่ดังน้ำพระราชหฤทัยแห่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ที่หล่อเลี้ยงอาณาราษฎรทั่วทั้งแผ่นดินมาอย่างยาวนานจวบจนถึงในรัชสมัยปัจจุบัน จากนั้นได้ร่วมพิธีเปิดอาคารคัดกรองผู้ป่วยอาคารครบรอบ 60 ปีเขื่อนภูมิพล ที่โรงพยาบาลสามเงาจังหวัดตากและตรวจเยี่ยมการออกหน่วยแว่นแก้วเพื่อให้บริการตรวจวัดสายตาประกอบแว่นให้กับประชาชนกว่า 1,000 คนโดยไม่คิดค่าใช้จ่าย ตอนบ่ายได้ประชุมรับฟังบรรยายสรุปสถานการณ์น้ำโดยภาพรวมน้ำในเขื่อนกฟผ.ณ วันที่ 16 พฤษภาคม 2567 มีปริมาณน้ำในอ่างเก็บน้ำทุกแห่งรวมกัน 34,368 ล้านลูกบาศก์เมตรหรือ 56% ของความจุซึ่งน้อยกว่าปี 2566 สำหรับเขื่อนภูมิพลมีปริมาณน้ำในเขื่อน 6,190 ล้านลูกบาศก์เมตรหรือประมาณ 46% ของความจุเขื่อนซึ่งน้อยกว่าปี 2566 ประมาณ 1,637 ล้านลูกบาศก์เมตร วันนี้พลเอกบัณฑิตมาลายอริศูนย์องคมนตรีเป็นประธานฝ่ายฆราวาสในพิธีปิดโครงการฝึกอบรมพระธรรมกถิกาจารย์ทุนเล่าเรียนหลวงประจำปี 2567 ที่วัดพระยายางเขตราชเทวี วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามราชวรวิหารรับผิดชอบร่วมกับมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยจัดโครงการฝึกอบรมตั้งแต่วันที่ 7 ถึงวันที่ 17 พฤษภาคม 2567 เพื่อให้พระภิกษุสามเณรมีความตื่นตัวมีความสนใจและให้ความสำคัญในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาซึ่งถือเป็นการปฏิบัติที่สำคัญของพระภิกษุผู้เป็นศาสนทายาททั้งยังเป็นการสร้างศาสนทายาทสืบทอดพระสัทธรรมให้ดำรงมั่นคู่สถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ตลอดไป พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงก่อตั้งโครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทยขึ้นด้วยทรงมีพระราชปณิธานในการสนับสนุนพระสงฆ์ให้มีโอกาสได้รับการศึกษาพุทธธรรมชั้นสูงซึ่งจะสามารถเข้าถึงแก่นแท้ของพระพุทธศาสนาได้ด้วยตนเองและนำไปปฏิบัติได้อย่างถูกต้องจนแตกฉานในพระธรรมนำไปสั่งสอนพุทธบริษัทได้อย่างไม่ผิดเพี้ยน ประกอบกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานพระปฐมบรมราชโองการที่จะทรงสืบสานรักษาและต่อยอดพระราชกรณียกิจนี้สืบต่อไปเพื่อพัฒนาองค์ความรู้ให้พระสงฆ์เพื่อเป็นหลักทางใจของพุทธศาสนิกชนนำไปปฏิบัติสืบไป ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ร่วมกับภาคีเครือข่ายและประชาชนปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ณ ศูนย์เรียนรู้ตามแนวพระราชดำริกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชหน่วยพิทักษ์ป่าหนองเสือเขตห้ามล่าสัตว์ป่าเขากระปุกเขาเตาหม้ออำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรี
และกิจการพิเศษ
ประกอบด้วยพันไม้นานาชนิดเช่นสักพยูงมะค่าโมงขี้เหล็กหว้าและยางนาเพื่อแสดงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงห่วงใยในทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่า
และเพื่อปลูกฝังและสร้างจิตสำนึกด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอันเป็นการสืบสานรักษาและต่อยอดพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมเจริญอริยมรรคสัมมาทิฏฐิระลึกถึงพระรัตนตรัยว่าเป็นสรณะที่พึ่งที่ยึดถืออันเป็นทางเป็นธรรมที่พระพุทธองค์ได้ทรงตรัสไว้โดยชอบเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาเนื่องในวันวิสาขบูชาพุทธศักราช 2567 ผ่านแอปพลิเคชันสมาธิเสบียงบุญระหว่างวันที่ 17 ถึงวันที่ 23 พฤษภาคม 2567 ทั้งนี้สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ทั้ง Play Store และ App Store จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์ พึ่งทองสวัสดีครับ